ดิฉันนางสาวอรทัย น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดอู่ตะเภา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดอู่ตะเภา ตั้งอยู่เลขที่ 159/1 หมู่ที่ 2 ตำบลหัวนา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี มีนักเรียนทั้งสิ้น 121 คน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน ดิฉันขอนำเสนอข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนวัดอู่ตะเภาได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน มีกระบวนการที่ถูกต้องและได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้ที่เกี่ยวข้อง นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด และมีทักษะที่จำเป็น มีวินัยคุณธรรมจริยธรรม และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมกิจกรรมกับชุมชน มีการประชุมด้วยกัน PLC และนำความรู้มาแก้ไขปัญหา โรงเรียนจัดให้มีสื่อเทคโนโลยีที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีระบบการนิเทศกำกับ ติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดอู่ตะเภามีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจน ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาโดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินกิจกรรม และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ทำให้การสนับสนุนทางการศึกษาและผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้บริหารและครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนวัดอู่ตะเภามีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนวัดอู่ตะเภาได้สร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนงบประมาณต่างๆ เพื่อมาพัฒนานักเรียนและโรงเรียนให้มีความพร้อมในทุกๆด้าน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการส่งผลงานนวัตกรรม การบริหารจัดการที่ดี การจัดการเรียนการสอน เข้าประกวดจนได้รับรางวัล นางสาวอรทัย น้ำทิพย์ ได้รับรางวัลให้ได้รับการเสนอชื่อเพื่อรับรางวัลคุรุสภา ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารแบบมีส่วนร่วม ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา เรื่องการจัดทำวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าขอรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ ข้าพเจ้าเห็นความสำคัญของการจัดทำวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้ครูมีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการเขียนแนวปฏิบัติที่ดีได้อย่างมีคุณภาพ ปรากฏเป็นหลักฐานของความสำเร็จที่ชัดเจน โดยมีการสรุปวิธีปฏิบัติหรือขั้นตอนการปฏิบัติ ตลอดจนความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ สามารถนำเสนอเป็นผลงานและเผยแพร่ให้หน่วยงานภายใน หรือภายนอกสามารถนำไปใช้ประโยชน์ รวมทั้งเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะพัฒนาหรือค้นหาวิธีการใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิม จึงมีแนวทางในการดำเนินการดังนี้ 1. จัดอบรมให้ความรู้กับบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในโรงเรียน 2. ระบุสภาพปัญหาความต้องการหรือเหตุผลความจำเป็นของสิ่งที่จะพัฒนาได้ชัดเจน 3. ต้องเขียนให้ชัดเจนเพื่อแสดงให้เห็นผลงานหรือผลลัพธ์ที่ระบุคุณภาพหรือปริมาณงานที่คาดว่าจะทำให้บังเกิดขึ้นในระยะเวลาที่กำหนด 4. ออกแบบผลงานนวัตกรรมสอดคล้องกับจุดประสงค์และเป้าหมาย 5. ดำเนินการตามกิจกรรมที่ออกแบบไว้ทุกขั้นตอน และมีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 6. ประสิทธิภาพของการดำเนินงานมีกิจกรรมการปฏิบัติปรากฏชัดเจนเป็นลำดับขั้นตอน สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีวิธีการหรือองค์ความรู้ใหม่ที่ส่งผลต่อเป้าหมายและการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ